ค่ะดิฉันนางสาวธนัญญากระจ่างโพชั้นม.5/5 เลขที่ 31 กำหนด a และ b เป็นจำนวนมุมใดๆจะได้ว่า 1 sin a บวก b เท่ากับ sin a cos b บวก cos a sin b 2 sin a ลบ b เท่ากับ sin a cos b ลบ cos a sin b 3 cos a บวก b เท่ากับ cos a cos b ลบ sin a sin b 4 cos a ลบ b เท่ากับ sin a cos b ลบ cos a sin b 5 tan a บวก b เท่ากับ tan a บวก tan b ส่วน 1 ลบ tan a tan b 6 tan a ลบ b เท่ากับ tan a ลบ tan b ส่วน 1 บวก tan a tan b 7 cos a b เท่ากับ cos a cos b ลบ 1 ส่วน cos b บวก cos a 8 cos a ลบ b เท่ากับ cos a cos b บวก 1 ส่วน cos b ลบ cos a ขอบคุณค่ะ